อันเนี้ย
เอฟัต
อันนี้ A flutter สอนไปตั้งแต่ปี 4 แล้วใช่ป่ะเนาะอันนี้คือ4ต่อ1เนาะกับมี2ต่อ1ร่วมด้วยเนาะเจอแล้วบนวอร์ดเนาะก็คือ ไม่มีอาการอะไรเลยอยู่ก็เป็นอย่างนี้ขึ้นมาก็คือเป็นเคสเจเองแต่ว่าในเวลาราชการลุงไม่ได้เป็นไรแล้วมาเพิ่งมารีวิวเคสจะแบบ consult hemato วันรุ่งขึ้นนะลูกนั่งรับไปอยู่ก็ ICU มันจะมีจอมอนิเตอร์ทุกคนทุกเตียงใช่ไหมก็ดู คือพี่แน็กอยู่เวรอีแน็กอีแน็ก ฟัดไหม ฟัดปะ ฟัดเนาะ ตามพี่ <laughs> ก็ทำอะไรไม่ถูกเลยลูกก็คือวิธีการรักษานะ up to date คือพี่มีเคสที่ consult cardio ไปแล้วก็คือช็อกได้น้อยกว่า50 จูล cardiovert ผู้ผิด cardiovert น้อยกว่า50 จูลหนึ่งครั้งก็จะกลับมาเป็นปกติเลย แต่ถ้าไม่มีเพาก็เข้ากับ PEA ใช่ไหมก็ปั๊มแล้วก็ให้อะดรีนาลีน หากโรงพยาบาลไม่มีที่ช็อตเป็นไปไม่ได้หรอกมีทุกโรงพยาบาลแหละ Y QRS เนาะ Y QRS ไหม Y เนาะ
Y ครับ
เออแต่มันไม่ เป็นอะไรดี
Premature
ไม่ใช่ PVC
ไม่ใช่ ไม่ใช่ VT เหรอ
ขอแอบดูเฉลยอะไรวะ
VT มันเร็ว
เป็นอะไรนะ ไม่ right bundle branch block มันต้อง V1 หัวแตก ถ้า V5 V6 จะเป็น left bundle branch block ลูก เออก็เป็น left ลูกก็ถูกแล้ว <laughs> left bundle branch block left bundle branch block ให้รักษาเหมือนกับ STEMI ทุกประการเพราะว่าถือเป็น sign หนึ่งของ STEMI โอเคไหม เอาใหม่นะถ้า right bundle branch block หัว QRS หัวแตกที่ lead V1 ใช่ไหมหนูจำ lead V1 ได้ไหมหนูติดข้างขวาอันเดียวเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ไหม V1 หนูติดข้างขวาอันเดียวเลยก็ต้องเป็น right ใช่ไหม V1 หัวแตกแต่ถ้า 5 6 หัวแตกก็จะเป็น left get ยังเพราะ 5 6 อยู่ตรงนี้ อันเนี้ย VT หน้าตา VT เป็นอย่างนี้นะลูก YQRS แล้วก็ regular rate เนาะอย่างนี้นะ VT
VT
ถ้าไม่มีเพาให้
ช็อค
defib นะให้ช็อคเลย
defib
120-200 จูลแต่หากว่ามีเพาก็ให้ไปให้ยา control rate พี่ยังไม่ได้พูดเลยใช่ไหมว่ายา control rate นั้นคือตัวยาอะไร amiodarone 150 มิลลิกรัม IV push stat แล้วหากว่ายังไม่หายก็ให้ต่อนะ360ใน8ชั่วโมง กับ540ใน16ชั่วโมงที่เหลือ ทันไหม amiodarone 150มิลลิกรัม เนาะ IV stat อันนี้ต้องบวก5 D water เพราะว่าผสม saline มันจะตกตะกอน stat นะต่อไป maintain ด้วย360มิลลิกรัมใน8ชั่วโมง ต่อด้วย540มิลลิกรัมใน16ชั่วโมงที่เหลือ ทันไหม
ไม่ทัน
อีกหนึ่งรอบ150มิลลิกรัมบวก5 D water นะเป็น10 cc IV stat ต่อด้วย360มิลลิกรัมใน8ชั่วโมง และต่อด้วย540มิลลิกรัมใน16ชั่วโมงที่เหลือ ทันไหม ทันแล้วนะ อันนี้ล่ะ อันนี้คือ VF ไม่ใช่ torsades de pointes torsades de pointes มันจะสวยกว่านี้ <laughs> เข้าใจไหมอันนี้ VF มักจะไม่มีเพาอยู่แล้วให้ช็อกเลยนะลูกนะทำ CPR ตามเครื่องมาได้แล้วช็อกทันที
200
120-200 จู อันนี้คือ bradycardia คลำเพาก่อนถ้าไม่มีก็เข้า PEA ใช่ไหมให้ปั๊มและให้อะดรีนาลีนเหมือนเดิมแต่หากว่ายังมีเพาอยู่แล้วไม่มี5อาการนั้นที่พูดไปให้ atropine 1 แอมป์ แล้วก็ต่อด้วย dopa 10 ไมค์ per กิโล per min อะไรอ่ะ อ๋อ low voltage QRS complex ใช่ไหมแล้วมี electrical alternans ด้วย
ครับ
รู้จักคำว่า electrical alternans ไหม คือสวิงดูนะดูlead V5นะลูกนะสูงต่ำสูงต่ำก็คือหนูนึกดูว่ามีน้ำอยู่ในลูกโป่งใช่ไหมแล้วก็กระแทกปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมตอนวึบก็จะสูงเพราะว่ามันชิดผนังหน้าอกพอออกมันก็จะต่ำ แสดงว่าคนเนี้ยเป็น acute เนาะ cardiac tamponade การรักษาคือ
Cardiocentesis
ใช่
Cardiocentesis
pericardiocentesis แสดงว่า VIA แล้วนะถ้ามี alternans อะแล้วถ้ามี alternans แสดงว่าเป็น acute อะไรอ่ะ
Depression
อะไรอ่ะ อ่ะ อันนี้เป็น Mobitz 1นะลูกดูดีๆนะ ดู P wave ตัวนี้นะ ดูนับช่องตรงนี้นะ อันนี้มากกว่า 5 อยู่นะ เริ่มตรงนี้เป็นนี้เป็น 6 ช่องนะ แสดงว่ามี heart block แน่นอน แล้วหนูดูตัวนี้นะ อันนี้ P นะจ๊ะ อันนี้ Q นะ ห่างขึ้นไหม ห่างขึ้นอีกไหม ห่าง แล้วก็หายไป แล้วก็เริ่มใหม่
เอาแบบ วัน
ดูออกยัง ดูออกเป็นยัง อันนี้คือ Mobitz 1ห่างเรื่อยๆ แต่ Mobitz 2 จะห่างเท่ากันตลอด ใครดูไม่ออกบ้าง Mobitz 1 คือห่าง progress ขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม อันนี้มากกว่า 5 ช่อง แสดงว่ามี heart block แน่นอน ห่าง ห่างมาก ห่างมากมาก แล้วก็หายไป มี heart drop หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นมาอีกหนึ่งรอบ โอเคไหม Mobitz 1 ทำอะไรไหม ไม่ทำอะไร ถ้าไม่มีclinical ก็ปล่อยไป ปล่อยลุงไป <laughs> แต่ถ้า Mobitz 2 ขึ้นไป เนาะ ค่อยรักษา มี P wave ไหม
ไม่เห็น
มี P wave เปล่า อันนี้ AF ไหม
อืม
AF เนาะ
มันกว้าง
AF เถอะ รักษาเหมือนกันเลยนะ คลำเพาก่อน ถ้าไม่มีเพาก็ปั๊มให้อะดรีนาลีน หากมีเพา AF มันเป็น tachycardia ใช่ไหม tachyarrhythmia ถ้ามีเพาให้ดูว่ามี 5 อย่างเมื่อกี้ที่พูดเปล่า ถ้าไม่มีให้ทำอะไร
ถ้าเกิดไม่มี
ให้ยา control rate แต่ไม่ให้อะดีโนซีนแล้ว อะดีโนซีนมันจะ specific กับ SVT เท่านั้น เนาะ ตัวเนี้ยจะให้amiodarone 150 มิลลิกรัมเหมือนกัน โน้ตเดิม ที่หนูจดไปเมื่อกี้ อันเนี้ยเหมือน Mobitz 2 นะ ดูดีๆนะ อันนี้เดี๋ยวนะ เนี่ย หนูดู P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  เท่ากันไหม P P เออ ประมาณนี้นะ เข้าใจยัง แต่ยังไม่ AV dissociation ถ้าเป็น AV ก็จะเป็น IV เนี่ย ก็จะเต้นของมันที่แบบว่า rate เท่ากัน แต่นี่ rate ไม่เท่าใช่ไหม เออ ยังไม่ใช่ IV เนี่ยมันยังตาม P อยู่ เออ แต่ไอถ้าเป็น total block เลยอะ V มันไม่จะตาม P แล้วไอ QRS มันจะไม่จะตาม P แล้ว มันเต้นของมันไปเลย แต่ rate ของมันจะเท่ากัน ก็คือจะเป็น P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  อย่างเงี้ยแล้วก็ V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  ไปเรื่อยๆของมัน อันนี้ right bundle branch block ดูออกมา V1 หัวแตกนะ ไม่ต้องทำอะไร อันนี้เป็นอะไร
Normal
Normal sinus rhythm
ตอบอะไร ST elevate
ใช่ ST elevate ที่ไหน
ที่anterior septum 23เอ้ยไม่ใช่23 lateral
2 3 AVF แล้วก็มี V2
V ด้วย
V3 V4 V5 V6 1 AVL ด้วย
ทั้งหมดเลย continuous
แสดงว่าเป็นเยอะ
continuous แล้วก็ expansion
เป็น double vessel disease ใช่เปล่า
ก็เป็น
สองเส้น เวีย อันนี้คือ torsades de pointes มันต่างจาก VF ยังไงลูก VF คือไม่สวย แต่ torsades de pointes rate มันจะค่อนข้างจะเท่าเดิม เป็น VT เป็น pleomorphic VT เนาะ สาเหตุเกิดจากได้หลายอย่างเหมือนกัน เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าศักดิ์ศรีมันเท่ากับ VT ใช่ไหม ถ้าไม่มีเพาให้ช็อกทันที แต่ถ้ามีเพามันเป็น tachyarrhythmia เหมือนเดิมใช่ปะก็ดูว่ามี
ก็
5 อย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีให้
ให้เป็น
ก็ให้ยา control rate
atropine
เออ ให้อะไร แมกนีเซียมซัลเฟตนะ 1-2 กรัม IV stat ใช่ไหม drug of choice ของ torsades de pointes คือแมกนีเซียมซัลเฟตนะจ๊ะเด็กๆ drug of choice ของ SVT คือ
เมื่อกี้นี้ atropine adenosine
อะดีโนซีน อ่ะ นี่แหละ นี่คือ total block หนูดูนะ หนูดู P wave ตัวนี้นะ ดูนะ อันนี้ P wave อยู่ตรงนี้นะ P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  rate เท่ากันไหม rate ของ P เท่ากันนะ ทีนี้ QRS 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 แล้วก็เต้นใครเต้นมัน อันนี้คือ total block ใครไม่ทันบ้าง ดูเป็นยัง ทีนี้ดู block heart block เป็นยัง ดูเป็นแล้วนะ หมดแล้วอ้าว heart block ไอ้ถ้าเป็น third degree ที่ทำยังไงลูก ส่วนมากมันจะเป็น bradycardia ใช่ไหม bradyarrhythmia ใช่ป่ะ ถ้าไม่มีเพา
ก็ช็อก
ไม่มีเพาปั๊มให้อะดรีนาลีน
เอาความให้ดี
เออ ถ้าไม่มีเพาให้ปั๊มอะดรีนาลีน แต่ถ้ามีเพาดูว่ามี 5 อย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีให้ atropine จำได้ยัง ให้ atropine แต่ถ้ามี 5 อย่างนั้นให้ transcutaneous pacing แล้วก็ต้องส่วนมากคนไข้มักจะจบด้วยการไปวาง pacemaker นะ เด็กๆหมดละ Spot น่ะที่มันยากคือตรง skin 3ข้อแรก คือจะช็อก minimum ทุกคน เจอแล้ว <gasps> อะไร ทำไม่ได้ หลังจากนั้นก็จะง่าย หมูจะออกหางเขียวหางไหมเหมือนเดิมตลอด แค่ให้รู้ว่า follow free CT ตรงนั้นนะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบ STD 1 ข้อEKG ข้อหนึ่ง chest X-ray 2ข้อ CT 1 ข้อ Neuro อีบ้าอีบอ1ข้อ แล้วก็ รวมๆต้มยำกันอะก็คือส่วนมากจะทำได้ แต่ที่ทำไม่ได้คือไม่รู้การรักษา รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ไม่รู้การรักษาเนาะ EKG ออกข้อหนึ่งนะเด็กๆ ออกอะไรก็ทำได้แล้วใช่ไหม อยากจะเอาก็มาเอานะลูก นี่ skin quiz พี่รวมทุกบล็อกแล้ว พี่จุ๊บมาทุกบล็อกแล้ว จากปีที่แล้วใช่ไหม ที่มันออก OPD จารย์จะให้ชุดไปพร้อมกัน พี่รวมมาทุกบล็อกแล้วอยู่ในนี้นะคะ มาเอาได้ แต่ไม่มีเฉลยนะ มีเฉลยแค่บางอัน โอเคไหม คือทั้งหมดมันมี 13 ชุดอะเท่าไหร่เนี่ยชุด ก็คือ มันจะยากมาก อาจารย์เฉลยกลับมาหรือยัง ฉันได้5อุบาทมาก
ไม่สี่
This เนาะ this ใช่ไหม ก็มาเอานะ มาเอานะ อยู่ในนี้
อ่า
เดี๋ยวพี่จะไว้หน้าจอเด้อ หรือจะว่าไปโพสใน เฟซไม่เอาไม่เอาแต่อาจารย์รู้ ไว้ในนี้นะ
อะไรวะไม่เดียว
หัวบวมมากเพราะว่ายาเยอะมากจำไม่ได้ วิธีจำได้คือท่องอย่างเดียวลูกค่ะทำอะไรไม่ได้จริงๆและเพื่อนเจ๊ที่ตก ก็คือไม่ได้ติวก่อนไง ก็ตกกันเยอะ spot แล้วเพิ่งมา ติวให้ตอนซ้อมแก้ก็เลยผ่านกันทุกคน พูดไปเมื่อกี้นี้ออกหมดเลยนะไอการรักษาบ้าๆบอๆทั้งหลายนะ เลิกเลิกเลิก อุ้ยตายทำเวลาดีมากเลยนะ3 ชั่วโมง เป๊ะ
ขอบคุณครับ
หมุนไปด้านในวะ
ทวนไหมทวนไหมแบบถามตอบเล่นๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ลองดู
สปินทิปมาเอานะลูกนะอยู่ในนี้นะ
คุณอยู่หน้ามัน
วันนี้ได้ยาไปประมาณ500 กว่าตัว
โพสท่าไหมเจ๊
โอ้ เอ้ยขอบคุณ